นางเปรี้ยว นางเปรี้ยว
ค่ะ คุณนาย คุณนายมีอะไรหรือเปล่าคะคุณนาย
หูแตกหรือไงฮะ ฉันเรียกก็ไม่ค่อยได้ยินเนี่ยฉันเรียกแค่สองรอบแล้วนี่ยะ
คุณนายค่ะคุณนายมีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ย รำคาญกันจริงๆว่าแต่ทำอะไรอยู่นะ
ก็ กำลังตากลมตากแดดนะคะคุณนาย
ว่างมากเลยใช่ไหมแกก็ไปรดน้ำต้นไม้ ขัดห้องน้ำไปทำกับข้าวไปจ่ายตลาดไปไป
ก็ทำเสร็จแล้วนี่คะ หนูก็เลยมายืนตากลมตากแดดตากฝนตาก
ตาอะไรยะนั่นนางเปรี้ยว
ตากตาก ตาก ตาก ตากฟ้านะคะ
แกนี่มัน ไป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 มีอะไรก็ไปทำไป
ค่ะคุณนาย
นี่ฉันน่าจะตัดเงินเดือนซะเลย
ค่ะคุณนายอย่าตัดเงินเดือนนะคะเดี๋ยวหนูก็จะริบเงินเดือนคุณนายทั้งหมดละค่ะ
อีนางบ้า
เอออะโวยวายอะไรล่ะคะคุณแม่
ก็นางเปรี้ยวนะสินับวันนับวันมันจะกวนประสาททุกทีเลย มันละเบื่อเบื่อ
เออ มันก็กวนประสาทแบบนี้ประจำอยู่แล้วนะคะคุณแม่
เฮ้ย เมื่อไหร่จะหาคนไทยใหม่ได้ก็ไม่รู้
ไหน คนใช้เก่าน่ะสนุกดีอ่ะ คุณน่าจะหาคนใช้ใหม่ให้มัน เชื่อมเปียละคะ
ก็หามาเป็นเพื่อน เปรี้ยวเขานะสิจะได้มีเพื่อนช่วยทำงาน ทำงานคนเดียวงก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 แบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ไปฟ้องกรมแรงงานว่าเราทรมานเขาหรอกนะ
แหม เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะคะคุณแม่คุณแม่อย่าคิดมากไปเลยนะคะ
หนูมีอะไรก็ไปทำเถอะไป
ค่ะคุณแม่ ระวังดีกว่า ทางจะแตกและคุณนายจะด่าเรา ว้าย ตอกจนได้ ตอกจนได้นั่นเรา ตายแล้ว คุณนายเดินมาได้เลย
เอะอะโวยวายอะไรกันยะฮะนางเปรี้ยว เสียงดังไปถึงบนเลย แล้วนั่น
คุณนายค่ะ คือว่า หนูทำทานแตกค่ะคุณนาย
โอ๊ยตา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 ย ชุดเนี้ยแพงมากเลยยะ งั้นเงินเดือนเนี้ยแกก็ไม่ต้องเอานะเดือนเนี้ย เฮ้ย เลี้ยงเสียเข้าสุกจริงๆ
ขอโทษค่ะคุณนายขอโทษนะคะเดือนนี้หนูจะไม่รับเงินเดือนก็ได้คุณนายจะหักค่าเงินเดือนหนูก็ได้ค่ะคุณนาย
ไปไป เอาไปทิ้ง จะปล่อยมันตำเท้าอยู่ได้ยังไงล่ะฮะ
ค่ะคุณนายจะเก็บประเด็นนี้แล้วค่ะคุณนาย เฮ้ยเสียไปแล้วมั้งล่ะ
น่าตบแกสักขาดนิ้วนะฮะนางเปรี้ยว มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
อ้าว เอ๊ะ เด็กที่ไหนมาเรียกอะ ไหนไปดูหน่อยสิ ว่าเด็กที่ไหนมาเรียก อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผมเอานมมาส่งครับ นมที่พี่สั่งไว้นะครับ
พี่สั่งนมไว้เหรอ <laughs>
ครับ
เออขอบคุณมากค่ะนี่นมยี่ห้ออะไรน่ะ
นม จืด ของโฟร์โมสครับ
เออดีจัง งั้นเข้ามาในห้องก่อนมาเข้ามาในบ้านก่อนเดี๋ยวจะหาอะไรมาให้กิน น้องชื่ออะไรนะ
ผมชื่อกล้าครับ
อ่า นั่นค่ะมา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 เชิญเข้ามาค่ะเชิญเข้ามาในห้องกันเลยเดี๋ยวจะริมน้ำมาให้ดื่มนะ
ครับ ต้องไปส่งบ้านอื่นด้วยครับขอบคุณพี่สาวมากนะครับ
จ้า
ผมไปก่อนนะครับนี่เงินทอนครับ
<laughs> เออขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ วันหลังช่วยอุดหนุนอีกนะครับ
จ้า เอ้ย ได้นมแซลมอนมาละ แบบนี้เอาไปทำไอติมส่งเข้าประกวดได้ไหมนะ เฮ้ย ได้นี่หว่า เออแต่ว่ามันก็ใช้ได้ อืม มันต้องมี นมพาสเจอร์ไรซ์เฮ้ย <laughs> ลืมเลย มีนมพาสเจอร์ไรซ์ด้วยเฮ้ยเฮ้ยคุณแม่โทรมา ฮัลโหลค่ะคุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
มัวแต่ทำอะไรอยู่ฮะตูนแม่โทรมาเป็น10 สายแล้วนะ
อ๋อ ขอโทษค่ะพอดีหนูไปรับนมมานะคะ
เอ๊ะมาทำอะไรอะลูก
หนูว่า จะทำ ice cream ส่งเข้าประกวดในงาน The Question Way นะคะ
อ๋อ งั้นก็ทำไปเถอะลูกพอดีแม่แวะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ประจำหนูจะทานอะไรไหมเลยลูกแม่จะได้ซื้อเข้าไปเลย
อ๋อ งั้นแม่ซื้ออะไรมาก็ได้ค่ะหนูกินได้หมดละ
จ้าจ้าจ้า เอาล่ะแม่ไม่กลัวแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะแม่
เท่านี้นะลูก
ค่ะ
นางเปรี้ยว
ขา คุณนาย
เฮ้ย ไม่ต้องกินเยอะขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องเขาแย่งแกหรอกอุ้ย กินแต่ละอย่างนี่
แหม ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะแค่หนูหิวนะคะคุณนายคุณนายจะมาให้หนูกินเหรอคะ
ก็กินไปเถอะย่าแต่ถ้าคืนออกมาเมื่อไหร่แล้วก็ จะให้เช็ดให้หมดเลย
แหมคุณนาย คุณนายอย่างงกโอ๊ย ไม่ใช่
จะว่าอะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะเปล่าค่ะคุณนายเอ๊ะเอ๊ะเปล่านะคะ
อย่าว่าฉันงงเลยนะฉันได้ยิน เลี้ยว ไม่จะ ตัดการตัดเงินเดือนให้หมดเลย2 เดือนเลยทำจานแตกไปชุดหนึ่งแล้วนะ
กระด้างค่ะคุณนาย ว่าจะว่าคุณนายงก ตายแน่ๆเลยเรา แย่แล้ว
กินกินไปสิย่ามันเป็นนั่งเฉยอยู่ได้
อ่ะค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 ุณนาย
สวัสดีครับพี่สาวจะมาหาผมมีอะไรเหรอครับ
เออน้องกล้า ว่ามาที่บ้านพี่หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ล่ะเออ ว่าแต่น้องกล้าว่างหรือเปล่าคะ
ผมไม่สะดวกนะครับผมต้องไปทัศนศึกษากับทางโรงเรียน เอาไว้เป็นโอกาสหน้าได้ไหมครับ
ว้าเสียดายจัง ก็จะเรียนรู้การทำการใช้นมการใช้นมทำไอติมสักหน่อย
งั้นเดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปทาง เฟซบุ๊กพี่นะครับ ว่าแต่เฟซบุ๊กพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
อ๋อ ชื่อตุ่นจ้ะตุ่นเฉย
ครับ งั้นเท่านี้ก่อนนะครับรถโรงเรียนมาแล้ว
ๆจ้า
ขอให้พี่โชคดีนะครับ
จ้า จ้าจ้า
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้เรา มาพบกับงาน Session World ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ การทำ ice cream ว่าไอเดียใคร จะบรรเจิดแล้วก็เป็นผู้ชนะเลิศประจำ เดือนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน
ค่ะ
ชมอย่างมีความสุขนะครับ
The user song at the smallest of the church out customer Dreamer yeah buddy and said ตอนนี้นะคะที่อยู่กับดิฉัน โต๊ะนะคะหรือว่า ติดสุดานั่นเองนะคะกับพิธีกรรมชายก็คือคุณ อัธวิทย์นะคะหรือว่าคุณอับนี่เองค่ะเธอ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้เริ่มจากอะไรดีคะคุณอับ
เริ่มจาก การ แต่งตัวพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะคะว่า เครื่องประดับ ชุดไหนจะได้รางวัลเครื่องประดับยอดเยี่ยมประจำ เดือนพฤษภานะครับ
อ่าโอเค
ที่จะ ส่งเข้าประกวดเป็น นางสาวไทย ต่อไปนะครับ
อืมดีเลยค่ะถ้างั้น ขอเสียงปรบมือขอบคนที่ ได้แต่งเครื่องประดับนะคะหลายๆคนเลยอ้าวยืนขึ้นแล้วค่ะปรบมือดัง
โอ้โหเครื่องประดับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ๆใช่ค่ะสวยมาก สวยงามมากนะคะยืนถือ ผลงานของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวขอ
ไม่ใช่เครื่องประดับสวยอย่างเดียวนะ
จับระเบียบนิดนึงนะคะ
แต่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ
ใช่ค่ะ ระวังระวังหกเลอะนะระวังหกเลอะนะคะค่อยๆทยอยขึ้นมาบนเวทีนะคะ มาแล้วมาแล้ว สวยงามนะคะคุณอับ
โอ้สวยมากเลยครับ
อืม สวยมากเลยนะคะ
แบบนี้ คณะกรรมการให้คะแนนไม่ถูกเลยนะครับเนี่ย
นั่นนะสิ <laughs> เท่ากันเลยทีเดียวนะฮะ
ฉันเดินรอบเวที เพื่อให้คณะกรรมการได้ ตัดสินนะครับ แล้วก็ เราจะประกาศคะแนนกัน ก่อนงานจะปิดนะครับ
ได้ค่ะ โอเค มาดูของต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ที่ที่ถืออยู่นั้นเป็นผลงานตัวเองนะคะ เป็น ice cream ที่ทำด้วยนมนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาประกาศ ผลกันนะคะ ว่าใครจะชนะนะคะ
งั้นให้ผู้ประกวด เสื้อผ้าเครื่องประดับนี่ได้เดินแล้วก็ให้ไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ประกาศ การตัดสินประกวด ice cream กันเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราก็มีไม่มากนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ เชิญคณะกรรมการ ประจำที่แล้วก็ส่งคะแนนนะครับ
ใช่ค่ะเชิญขอเชิญคณะกรรมการ ด้วยนะคะ
แต่ผู้มีเกียรติก็มีอาหารว่าง ทานได้ตามสบายนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็เข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยว อีเปรี้ยว
<laughs> เอาไว้เอาไว้เอาตรง
เปรี้ยว นางเปรี้ยว อีเปรี้ยวคุณเรียกได้ยินไหมคะ ว่าจะทำอะไรอยู่อะ
เอ้า คุณนายได้ยินแล้วค่ะคุณนาย
โหตายได้ยังไงคะ เรียกไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
คุณนายคะ ขอโทษค่ะ มันกำลังสนุกค่ะคุณนาย
งั้นเดือนนี้ที่จ่ายค่าไฟนั่นหนึ่งเปรี้ยว แกรู้ไหมค่าไฟต้องเท่าไหร่ฮะเดือนนี้
ก็เดือนนี้มันก็ไม่ได้แพงเหมือนยุคก่อนๆนะคะคุณนาย
เฮ้ย เอาไปจ่ายเลยไปค่าน้ำค่าไฟเนี่ยของเดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายเลยนะนางเปรี้ยวเฮ้ยใช้แกนี่เรื่องทุกอย่างเลย
คุณนายขาทำไมคุณนายไม่ไปจ่ายเองล่ะคะทำไมต้องเป็นหนูด้วยล่ะคะคุณนาย
แกไปจ่ายละดีแล้วนางเปรี้ยว หรือว่าแกจะไม่ไปจ่ายก็ได้นะให้ตัดไปเลยดีไหมนางเปรี้ยว
อ่ะ แหมคุณนายนี่ เนี่ยผิดหรือเปล่าเนี่ยที่มารับใช้คุณนายเนี่ย
คิดอะไรอยู่ย่านางเปรี้ยว
อ่ะอ่ะอ่ะเปล่าค่ะจะไปจ่ายถึงเนี่ยค่ะ คุณชาติชัยคุณชาติชัยอยู่ไหนวะคุณชาติชัยคุณชาติชัยคุณชาติชัย ลงลง
เอ้ยได้ยินแล้วแม่เสียงดังเลยนะนั่นหนู
เอาข้าวชัยมาจากค่ะ
เอ้ยทำอะไรมาล่ะวิ่งอืดก็หอบหน้าตาตื่นมาแบบเนี้ย
หนูปรับก่อนนะคะเลยคุณเดี๋ยวคุณนายตะโกนเวกเวกเอาไม่รู้ด้วย ไปกันนะคะคุณนาย
ไปเถอะ
ว้ายว้าย
เป็นอะไรเนี่ยคะหนังเปรี้ยวโอ้ยเสียงโวไปก็ตะไกลเลย
เอ๊ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย จมน้ำ
หนังเปรี้ยวโดนที่ไหนกันแกเนี่ยวิ่งทะเลาะทะเลาะเข้ามาดูที่ต้นไม้ เสียหายไปเป็นแถบๆแล้วแกแหกตาดูที่นางเปรี้ยว
ไม่ใช่ค่ะหนูจมน้ำค่ะคุณนาย
เดินที่ท่าไหนก็ล่ะไอ้ หนังเปรี้ยวหนังเปรี้ยว
แต่จะขึ้นได้ เออหนูจะไปดูทีวีกันนะคะคุณนายได้เวลารับตัดสินแล้ว
ไม่ต้องอยาก ไปดูต้นไม้พวกนี้สิแกทำไว้เนี่ยมันงามหน้าไหมคะหนังเปรี้ยว
ก็ไม่ได้ทำงานหน้าอะไรนี่คะคุณนาย
แล้วแกวิ่งอีท่าไหนฮะต้นไม้เนี่ย หักไปเป็นแถบๆแล้วแกดูสิ เฮ้ย เลี้ยงแกนี่เสียข้าวสุกเยี่ยม
ก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะคุณนายเดี๋ยวไปดูทีวีกันนะคะได้เวลาตัดสินแล้วเฮ้ย ดีใจจังเลยที่หนูจะได้รับรางวัลแล้วไปดีกว่า เอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาตัดสินแล้วนะคะคุณอับคะตอนนี้
ครับ
รางวัล รายชื่ออยู่ที่คุณอาบนะคะ ขอเชิญคุณอาบประกาศรายชื่อได้เลยค่ะ
โอ้โหขวัญใจช่างภาพนะครับ เป็นของพลิมาครับคุณพลิมา ได้คะแนนจากคณะกรรมการนี่เป็นขวัญใจช่างภาพนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ก็
ice cream ที่ทำจากนมน่ะเขาทำกับนมอะไรคะก็ถามผู้ประกวดน่ะ
นม นมจืดค่ะ นมพาสเจอร์ไรซ์ด้วย
นมพัชเจอร์ไรด้วยเอ้โห สงสัยรสชาติมันน่าสงสัยรสชาติน่ากินนะคุณอาบนะรสชาติน่ากินมากเลย
หน้าตาน่ากินอยู่แล้วล่ะครับ
แน่นอนค่ะไหนขอชูให้กรรมการดูหน่อยค่ะแค่
คณะกรรมการบอกว่าตัดสินกันไม่ถูกเขากำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับสำหรับ การประกวด ice cream ของ ผู้ประกวดแต่ละคนนะครับ
โอ้โห ไหนลองบอกวิธีทำหน่อยสิคะ น้องผู้ประกวดคนหนึ่ง ใครจะเป็นตัวแทนบอกวิธีทำ
ให้ คุณตุ่นบอกก็แล้วกันนะครับ
น้องตูนเชิญค่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะ เราก็เทนมจืดพาสเจอไรส์ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ นำ Oreo วางอยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ ปิดฝาแล้วปิดฝาหม้อพิมพ์นะคะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ นี่
วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผู้ชมทางบ้านก็ ทำได้ผู้ชมในห้องส่งก็ทำได้ครับลองไปทำกันดูนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าชื่อไอติมอะไรคะคุณจุ่นพอจะทราบไหม โอ Oreo มี Oreo ไมซ์ and Oreo ไมซ์ค่ะ Oreo ไมซ์ เขาชื่อไอติมว่า Oreo ไมซ์ ฟาร์มครีมค่ะโอ้โห สุดยอด นะคุณอาบนะ
ครับผม
ชื่อเรียกก็สุดยอดมากเลยอะนะคะ
จะถึงเวลาตัดสิน การประกวด ice cream แล้วนะครับตื่นเต้นจัง
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆเลย
คณะกรรมการส่งผลคะแนนมาแล้วล่ะครับนี่ไง
ใช่ค่ะโอเค รายชื่อก็อยู่ที่คุณอาบนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัล นะคะ จากการ ประกวดทำ ice cream ที่โรยด้วยนมนะคะ ผสมด้วยวัตถุต่างๆนะ ของนี้ประทับใจมากเลยนะคะ
เริ่มจากรางวัลที่ 3ก่อน ดีครับดีไหมครับ
ดีค่ะดีค่ะเชิญค่ะ
รางวัลที่3คือ คุณ ขาวตาครั บ
โอเค
เสียงปรบมือด้วยนะครับ
สุดยอดค่ะ
รางวัลที่สองครับ ไอศครีมนี่ประดับประดาด้วย ลูกชิดนะครับ ใครที่ชอบนี่สาวกนี่ คงจะถูกใจนะครับ
โอ
คุณดาริกาครับ
้ เย้
ส่วนรางวัลที่หนึ่งประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ได้แก่ คุณตุลครับ
เย้ ว้ายคุณหนูได้รางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะเฮ้ยบอกนี้ต้องบอกคุณนายสิ
ส่วนเครื่องประดับประจำเดือนนี่ เพื่อจะส่ง ไปเข้าประกวดให้นางสาวไทยได้สวมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้แก่ร้าน
ร้าน
เพชรประดับของคุณนงรามนะครับ
ค่ะ เออวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าประทับใจมากและมีคนไปทำไอศกรีมของคุณตู่หลายคนเลยจริงไหมคะ
จริงครับ หลังจากนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวไปทานไอศกรีมก่อนนะครับ
จ้าบ๊ายบายตุ๊ดตุ๊ด บอกคุณนายดีกว่าคุณนายค่ะคุณนายคุณนายคุณนายค่ะ
เอะอะโวยวายอะไรอีกนะนางเปรี้ยวเฮ้ย รู้ไหมว่าฉันกำลังจะอ่านหนังสือ แกนะแก
คุณนายค่ะคุณนายคุณหนูได้รางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะคุณนาย
รู้แล้วแหละย่าไปไปมีอะไรก็ไปทำเฮ้ยแกนะแก
ก็จากไว้กันนะคะคุณนาย
เออขอบคุณย่าไปไหนก็ไปไป
เออโหเสียงดังยังกับไฟไหม้บ้านเลยนะคะคุณแม่เป็นอะไรเหรอคะ
ก็นางเปรี้ยวมันดีใจ ที่หนูได้รางวัลที่หนึ่งสิลูก
อ่าคุณแม่ก็อย่าโวยวายมากไปสิคะ อ่า
แม่ไม่ได้โวยวายแต่มันนี่เสียงดัง แม่กำลังจะอ่านหนังสือ ไม่มีสมาธิแล้วแม่ไม่อ่านมาเลยหนังสือเนี่ย
นะคุณแม่ นะ พี่เปรี้ยวให้ฉันจะดีใจเป็นพิเศษละค่ะ งานเนี้ย เออคุณแม่ลองทำนี้ดูหน่อยสิคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า เย็นชื่นใจดีด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูกแม่ทานไปแล้วล่ะ เอาเป็นว่าหนูไปทานเองก็แล้วกันนะ แม่ขอตัวขึ้นนอนละ อ้าวนี่มันก็5 ทุ่มแล้ว
หนา นอนเลยทั้งน้ำมาเราเฮ้ย
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะลูก
เย เขียว เราไปกินไอติมหลังบ้านดีกว่าป่ะ ป่ะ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 
ค่ะคุณหนู
อ้าวพี่เปรี้ยวไปด้วยสิ พี่เปรี้ยว
ไป คุณหนูก็ชวนแล้ว หมดใจลอยอะไรอยู่เนี่ยไป
ค่ะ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  หน้า พี่เขียวหน้าบานเลยนะ
อ้าว นานๆจะได้กินสักทีมีหน้าบานได้ยังไงเล่า
หนา ตั้งแต่พี่เขียวเข้ามาอยู่ที่เนี่ยนะ บ้านเราก็คลุกคลีนนะพี่เขียวนะ
คุณนายแกก็แวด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 ไปอย่างนั้นเองแหละแต่จริงๆแกก็ใจดีแกไม่เคยหักเงินเดือนสักที
เออจริงด้วยอ่ะมากินไอติมดีกว่า อืม
ว่าแต่เก็บไว้คุณนายด้วยก็ดี
หอมจัง กลิ่นหวาน รสชาติหวานดีด้วย หวานแบบพอประมาณเลยนะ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 พี่เขียวพี่เปรี้ยว
ใช่
ค่ะคุณหนู
ค่ะ
อืม แต่ผสม Oreo ด้วยก็ดีนะ อืม เดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าเนี่ยมันต้องมีอีกแน่นอนเลย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพวกเราสามสหาย สี่สหายได้นะคะ
สองสหาย ตอนนี้มีสองสหายค่ะ นี่เรื่องนี้มีสองสหายเรื่องต่อไป เดี๋ยวคอยติดตามว่าพวกเราจะมีเพิ่มมาอีกสองสหายหรือเปล่านะคะ
ใช่แล้วค่ะต่อไปนี้อาจจะเป็นคำลือใหม่ๆหรืออาจจะเป็นอะไรดีเดี๋ยวเรามา เล่นกันต่อในซีซั่นใน ตอนต่อไปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สำหรับวันนี้
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสามสหาย ตัวกลมนะ
สองสหาย
ไม่ใช่สิต้องบอกว่า สำหรับวันนี้พวกเราสองสหายตัวกลมดึกๆนะคะจะไปกันละค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย